ครับคันนี้เป็น BMwX5 นะฮะ คันนี้จะติดตั้ง กล่อง Tv digital นะครับแล้วก็เปลี่ยนจอหน้านะครับ อันนี้เป็นเสาดิจิตอลนะครับที่เราจะติดในส่วนของกันชนด้านหลังนะฮะ ส่วนจอเดิมติดรถนะครับ เราลื้อออกไปแล้วนะฮะ ส่วนเสาอีกต้นหนึ่งนะครับ เราจะมาติดที่กันชนด้านหน้านะฮะ ครับอันนี้เป็นชุด ที วี Android Car Navigation นะครับที่เราจะใส่เข้าไปในรถ บี เอ็ม นะฮะ อันนี้นะครับคือชุดสายแล้วก็เป็นจอที่เราจะใส่เข้าไปนะครับ
ต่อกันที่อีกคดีหนึ่งนะคะซึ่งเราก็ตามคดีนี้มาตลอด
ส่วนอันนี้เป็นจอเก่าที่เรารื้อออกนะครับ
ภรรยาไปจากที่ทำงานนะคะซึ่งล่าสุดตำรวจคุมตัวนายบอยไปฝากขังนะคะศาลอาญาพระโขนงพร้อมทั้งคัดค้านการประกันตัวและบอกว่าไม่หนักใจถึงแม้ว่านายบอยจะไม่ยอมทำแผนประกอบคำรับสารภาพเพราะว่า
กล่อง Tv digital ที่จะใส่ในรถ BMwX5 คันนี้นะฮะ เป็นยี่ห้อ asuka นะครับรุ่น ARA เจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ ครับคันนี้ลูกค้ามีเพิ่มเติมนะครับ คือเปลี่ยนจอที่คอนโซลกลางด้านหลังนะฮะ อันนี้คือจอเดิมที่เราถอดออกมานะครับ ส่วนจอที่ลูกค้าจะใส่นะครับเป็นยี่ห้อ Decar นะครับ รุ่น HR หนึ่งศูนย์แปด AND นะฮะ เป็นจอขนาดสิบนิ้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ ครับคันนี้เป็น BMwX5 นะฮะ ลูกค้าเปลี่ยนจอทีวีด้านหน้านะครับเปลี่ยนจอทีวีตรงกลางนะฮะด้านหลังนะครับ แล้วก็ใส่กล่อง Tv digital นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อันนี้เป็นจอที่คอนโซลด้านหลังนะฮะ ยี่ห้อ Decar นะครับ ตัวนี้เป็นจอขนาดสิบนิ้วนะฮะแล้วเป็นจอ Android ด้วยนะครับ นี่นะฮะ หน้าจอสาสามารถสัมผัสได้นะครับ อันนี้เป็นภาพของ Tv digital นะฮะ ซึ่งจะลิงก์จากจอหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานที่จอหน้ากันนะฮะ อันนี้คือจอที่เราเปลี่ยนแล้วนะฮะ หน้าตาก็ยังเป็นฟังก์ชันเดิมเหมือนของติดรถนะครับ ซึ่งกล้องถอยหลังก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ นี่นะฮะ นะครับ ส่วนวิทยุนะฮะ เราก็ยังบังคับที่ปุ่มตรงกลางได้เหมือนเดิมนะครับ นี่นะฮะ เราจะฟัง เอฟ เอ็ม ก็หมุนไปนะครับ
นี้ แต่ดิฉันไม่รู้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังมีอะไรนะ แต่ท่านก็ยืนยันว่า
นี่นะฮะ ถ้าเราอยากจะกลับมาในส่วนของจอนะครับ
ช่วงเวลาเริ่มแบบนี้มันจำเป็นที่จะต้องใช้คนที่
เราก็ยังใช้
ที่
control ตรงกลางเหมือนเดิมนะครับ
เชี่ยวชาญ ด้านรบโดยเฉพาะ
เหรอฮะ
รบกับโรคระบาดโดยเฉพาะ
เดี๋ยวก็เช็คหนึ่งไม่มั่นใจกันนะ ก็จริงๆ
แล้วก็หมุนมาที่ในส่วนของเอ ยู เอ็กซ์นะครับ
ไม่ไม่ลงจิตแต่ว่ายัง
แล้วเราก็แตะที่หน้าจอนะฮะ เลื่อนมาที่แอปนะครับ นี่นะฮะ หน้าจอก็จะเป็นในส่วนของ Android นะครับ ส่วนเราจะดู Tv digital นะ ให้เรามาที่ ดี ที วี นะครับ แตะเข้าไปนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ในส่วนของ Tv digital นะครับ
จานตรา ที พี ไอ ที่ขจัดคราบมันได้หมดจด ล้างออกง่าย ไร้กลิ่นติดจาน
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้นะครับ
ที พี ไอ โพลีน
ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ